เจ้าที่เคารพเป็นอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พระพุทธคุณเป็นเครื่องนำค้ำชีวิต เป็นเข็มทิศ ชี้ทาง สว่างไสว เป็นอุปกรณ์ ฝึกหัด ดัดกายใจ เป็นร่มใสให้เย็นชื่น ทั่วผืนดิน ค่ำคืนที่มืดมิด สิ้นสุดได้ในยามเช้า เมื่อคราวที่พระอาทิตย์สาดแสงส่อง ผืนแผ่นดินและป่าเขาที่แห้งแล้ง กลับชุ่มชื่นเขียวขจีขึ้น เมื่อได้สายฝนอันชุ่มเย็น ตกต้องมาฉันใด มวลหมู่ปุถุชน ผู้มีอวิชชาหุ้มห่อนั้นไซ จะกลับกลายเป็นมนุษย์พุทธิชน ผู้มีแสงแห่งธรรมนำจิตใจได้ ก็ด้วยพระพุทธเมตตาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงชี้แจงแสดงธรรม นำล่วงพ้นภัยผ่านฉันนั้น เปรียบเสมือนพระพุทธองค์ทรงหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง และทรงเป็นประทีปส่องสว่างในที่มืด ด้วยหวังว่าผู้ที่มีจักษุจะเห็นรูปได้ เหตุนี้พระพุทธองค์จึงได้ชื่อว่าเป็นศาสดาเอกของโลก เป็นผู้ที่ทรงคุณต่อมวลมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยการละทิ้งความสุขสบายทั้งหลายทั้งปวง ละบ่วงกิเลส เสด็จเข้าสู่เพศบรรพชิต แสวงหาหนทางดับทุกข์ และพระพุทธองค์ทรงเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าสิ่งอื่นใด ท่านผู้ฟังทุกท่าน พระคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้โดยง่าย พระคุณของพระพุทธองค์เป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่ เป็นประธานแห่งพระคุณทั้งปวง คือพระคุณที่พระพุทธองค์นั้นทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และทรงเกื้อกูลแก่บุคคลอื่น มี3ประการ อันประกอบด้วย ประการที่1 พระปัญญาธิคุณ คือพระพุทธองค์ทรงมีพระปัญญารอบรู้ในสิ่งทั้งปวง ละบ่วงกิเลส และพระพุทธองค์ทรงชี้แจงแสดงธรรมให้กับมวลมนุษย์ได้รู้กันอย่างแพร่หลาย ประการที่2 พระบริสุทธิคุณ คือพระพุทธองค์ทรงมีพระทัยบริสุทธิ์ ปราศจากอาสวะกิเลสเครื่องเศร้าหมอง พระพุทธองค์มิได้ทรงเผยแผ่สัจธรรมคำสอน เพื่อมุ่งหวังลาภ ยศ สรรเสริญใดๆ บางครั้งถูกใส่ความ ถูกปองร้ายหมายชีวิต แต่พระทัยของพระพุทธองค์ก็ยังทรงมั่นคงอยู่อย่างนั้นไม่แปรผัน และประการสุดท้าย ประการที่3 พระมหากรุณาธิคุณ คือพระพุทธองค์ทรงกอบด้วยพระเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ทรงเลือกชาติ ชั้น วรรณะแต่ประการใด ไม่ทรงทำสิ่งมีชีวิตให้ตกล่วงไป ดังเช่น กำเนิดมหาโจรองคุลิมาน ผู้เป็นโจรปล้นฆ่าคน จนชาวบ้านต่างหวาดกลัว แต่พระทัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมิได้ทรงกลัวเกรงแต่อย่างใด พระองค์ทรงเสด็จไปโปรดองคุลิมาล จนองคุลิมาลนั้นยอมจำนนต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ มีดวงตาเห็นธรรม ทูลขอบรรพชา และสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเป็นปัญญา และเป็นแนวทางแห่งธรรม ให้เราท่านทั้งหลายได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ โดยการใช้ชีวิตให้มีศีล มีธรรม ไม่ละโมบโลภมาก ไม่อยากใหญ่ ไม่ใจแคบ ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังที่พระพุทธองค์ทรงกระทำมาแล้วเป็นแบบอย่าง สรุปรวมไว้ในบทสรรเสริญพระพุทธคุณ หรือนวหรคุณทั้ง 9 ที่ว่า อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ซึ่งมีคำแปลว่า แม้เพราะอย่างนี้ อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทรงถึงพร้อมด้วยวิชชาคือ ความรู้ และจรณะคือ ความประพฤติ เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกแจกธรรมสั่งสอนสัตว์ได้ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงน้อมนำหลักพระพุทธคุณมาทรงปกครองพสกนิกรชาวไทยให้มีความสุขสงบและวัฒนาด้วยศีลบารมีแห่งพระองค์ สมดังพระสมัญญานามที่ว่าพระภัทรมหาราช ท่านผู้ฟังทุกท่าน ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่า หากประชาชนคนในชาติน้อมนำหลักพระพุทธคุณมาสถิตในดวงใจ เป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต เป็นเข็มทิศในทางธรรม ความเสื่อมโทรมทางศีลธรรม และการลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธศาสนาจะลดลงและหมดไป ก่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง ทั้งกายและใจ คือเป็นผู้ที่มีจิตใจผ่องใส ไม่คด ไม่โกง กระทำกิจการงานใดๆ ก็จะไม่มีโทษภัยเบียดเบียน รู้รักสมัครสมานสามัคคีในครอบครัว ชุมชน สังคม ซึ่งก่อให้เกิดความสุขมวลรวม การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการเกื้อหนุนตนเอง เกื้อหนุนครอบครัว และเกื้อหนุนประเทศชาติบ้านเมือง ให้ดำรงอยู่ด้วยความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาอย่างแท้จริง ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคะ การเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนั้นมิได้มุ่งหวังพลังอิทธิฤทธิ์จากบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณในเครื่องรางของขลังแต่อย่างใด หากแต่หมายรู้ด้วยการฝึกหัดพัฒนาขัดเกลาจิตใจ ให้มีความผ่องแผ้วพ้นภัยห่างไกลอบาย มุ่งตรงสู่จุดหมายคือพระนิพพาน ด้วยการฝึกฝนบ่มเพาะตนเอง ตามหลักพระพุทธศาสนาเสียแต่วันนี้ นกมิอาจมองเห็นฟ้า ปลามิอาจมองเห็นน้ำฉันใด มนุษย์ทั้งหลายก็มิอาจมีดวงตาเห็นธรรมได้ หากไม่น้อมนำหลักพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติตามฉันนั้น ดั่งคำกล่าวที่ว่า อย่ามัวแต่ท่องบนมนต์วิเศษ เพียงเพื่อเหตุโลภหลงลวง บ่วงตัณหา แต่จงเพียรฝึกหัดตัดอวิชชา เพื่อนำพามรรคาผลดลนฤพาน